Honda Accord ครับ 2.0 EL ปี 2017 ครับ โอ้โห ด้านหน้าเป็นไงครับ สวยมาก โฉมแบบนี้ฮะ กระจังหน้าสีเงินเงาเงาไฟหน้าเบิกใหม่เรียบร้อย นะ เป็นครีบฉลามมี daylight ด้านล่าง ล้อแม็กอัลลอยครับ เดิมๆ โรงงานขอบ 18 ยางที่ใส่เป็น 23545 มิชลินนะฮะ Pilot Sport 4 เม็ดอาร์คตำแหน่งเดิม สวยเดิมทุกจุด กล้าให้ทุกท่านมาพิสูจน์หรือโหดูหน้าตาซ้ายขวาหน้าหลัง สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชม สวัสดีครับกลับมาพบครับกับพิกที่โชว์รูม Perfect Car รถมือสองกรุงเทพ แน่นอนครับ เบอร์โทรด้านล่างที่อยู่ข้างล่างเลยนะสามารถกดดูได้ก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะดูตัวรถกัน ย้ำอีกนิดนึง โปรโมชั่นจองรถ 999 บาท มีส่วนลดให้ 50,000 ครับ มีบริการส่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศและส่งรถให้ด้วยเช่นกันครับ รับประกันสูงสุด 2 ปี 20,000 โล อันนี้เป็นแพ็กเกจเสริมเพิ่มเติมเข้ามานะครับ และยังมีฟรีค่าจัดค่าโอนมูลค่า 20,000 บาทด้วย ราคาที่ผมพูดไปจะเป็นราคาที่หักส่วนลดโปรโมชั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ้า เพราะนั้นดูตัวรถได้เลยคันนี้คือ Toyota ปั๊มไม่ใช่ Honda ปั๊มไม่ใช่ ฮะ ถูกแล้วนะฮะ คันนี้คือ Toyota ฮะ ไม่ใช่ Honda Accord ครับ 2.0 EL ปี 2017 ครับ เลขไมล์เพียง 147,000 โล กับราคา 727,000 บาท คันนี้ค่างวดตกเฉลี่ย 12,000 บาทเท่านั้น ได้รถเก๋งใหญ่ครับ สร้างภาพลักษณ์ภาพหน้าตา ไม่ได้ติดตลกเหมือนต้นคลิปนะ ผมบอกเลยว่า คันนี้หล่อเท่สปอร์ตแน่นอนครับ โอ้โห ด้านหน้าเป็นไงครับ สวยมาก โฉมแบบนี้ฮะ กระจังหน้าสีเงินเงาเงาไฟหน้าเบิกใหม่เรียบร้อย นะ เป็นครีบฉลามมี daylight ด้านล่าง โอ้โห สวยงาม คมเข้มมากครับคันนี้ ตัดหมอกมีครบ สีบรอนซ์เงิน สียอดนิยม สีขาย สีเสน่ห์ ล้อแม็กอัลลอยครับ เดิมๆ โรงงานขอบ 18 ยางที่ใส่เป็น 23545 มิชลินนะฮะ Pilot Sport 4 ล้อแม็กอาจมีรอยเล็กน้อย แต่ไม่ใช่ปัญหา ใครอยากให้เราส่งปัดเงาเพิ่ม จัดให้นะ ไม่ว่ากันนะฮะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถด้านล่างมีห้อยมาครับ เป็น Honda Lane Watch เวลาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ รถเรามาทางซ้ายจะเห็นได้ชัดเจน มอเตอร์ไซค์แทรกซ้าย เลี้ยวเข้าซอยปลอดภัยนะฮะ เปิดประตูมาเพื่อให้ชมแผ่นเพจสีเขียวครับของ Honda เดิมสนิทคันนี้ย้ำนะว่าไม่มีเฉียวชนหนัก บอดี้เดิม 100% ไม่มีการตัดต่อตัวถังแต่อย่างใด นะฮะ เปิดมาขออนุญาตดึงหน่อยนี่ นะครับ เม็ดอาร์คตำแหน่งเดิม สวยเดิมทุกจุด กล้าให้ทุกท่านมาพิสูจน์ หรือว่าใครดูรถไม่เป็นให้เราสอนดูให้ก็ได้ แต่ถ้าใครมีมืออาชีพมีช่างชำนาญการ พามาดูได้นะ Perfect Car เราไม่ว่ากันนะครับ เปิดท้ายมาที่เก็บสัมภาระกว้างขวางมากโหลึกสุดใจนะฮะ ที่เก็บของนี่แม่ลงแม่แรงอุปกรณ์อยู่ครบนะครับผมซีลสีไข่ไก่อยู่ครบๆนะผมเปิดไม่เยอะนะ Honda เขายิงหมุดไว้นะฮะแต่ผมบอกว่าเดิมแน่นอนนะฮะเดิมแท้แน่นอนใครหาอยู่สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับกับ Honda Accord ทะเบียนสวยด้วย5509นะครับผม โอ้โหดูหน้าตาซ้ายขวาหน้าหลัง สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชม โอ้โห อยากจะเป็นโตโน่เลยอ่ะมันเอามาจี้จ๊ะเหลือเกิน <laughs> ภายนอกโดยรวมผมให้ 98% เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างว่าเขามีอะไรมาให้กันบ้างครับ ขึ้นมานั่งครับเหยียบเบรกกดปุ่ม นี่สตาร์ทเรียบร้อยไมล์ 147,000 โล ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่ผิดอย่างแน่นอนครับ นี่พวงมาลัยครับ multifunction ซ้ายขวามีระบบช่วยเหลือการขับขี่ cruise control โอ้โหแล้วแต่ Accord นี่เสียงหล่อเสียงเพราะจริงๆนะครับ รับสายโทรเข้าโทรออกได้นะฮะไฟหน้ามีแบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับแล้วผมจะยกไฟเลี้ยวซ้ายให้ดูนี่คือ Honda Lane Watch นะฮะ นี่เห็นไหมคุณผู้ชม ขึ้นจอแบบนี้เลยนะครับใช้งานง่ายมาก นะพวงมาลัยหนังเดิมไม่มีหุ้มใหม่นะฮะ เอาไปต่อวิทยุเครื่องเสียงครับสำหรับ Accord ครับจะมีหน้าจอมาให้2แบบแบบนี้ด้านล่างไว้แสดง display แสดงผลนะครับในการเล่นวิทยุเครื่องเสียงนะครับ FM AM Bluetooth AUX นะครับหรือว่าจะเป็น Honda ตัวของที่เขามีคือ Apple CarPlay Android Auto นะฮะ ใช่สัมผัสได้ครับผม ใช้งานง่ายมากแล้วก็สำหรับใครอยากไปปลดล็อกหน้าจอนะเล่น YouTube ขณะขับขี่ก็ทำได้ด้วยนะเดี๋ยวนี้ก็แค่ราคาหลักพันบาทนะครับ มาถึงระบบแอร์กันบ้างครับแอร์ก็เป็น เราระบบสัมผัสปุ่มแบบนี้เลยมีที่หน้าจอ LED แสดงผลนะครับดูโอซ้ายขวาแยกกันอิสระมาก ใช้กันง่ายๆแบบนี้เลยแล้วโอ้โหคันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบครับเดิมๆสวยจัดเลยคุณผู้ชมใครหาอยู่ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะน่าใช้น่าโดนจริงระบบเกียร์อัตโนมัติใช้งานง่ายนะฮะเป็นเกียร์แนวตั้งแบบนี้นะ PRND D3L ขึ้นเขาลงเขาใช้เกียร์ต่ำได้นะครับมีปุ่มม่านไฟฟ้านะครับกดด้านข้างแบบนี้เลย โอ้ช่วยดีมาก นะฮะ และที่สำคัญครับภายในของคันนี้เป็นดำทั้งหมดนะฮะ เบาะหนังดำทั้งหมดนะครับรวมถึงแผงประตูคอนโซลหน้าทุกอย่างดำเสมอกันหมดเลย เพิ่มความหรูความสปอร์ตให้อย่างลงตัวนะครับเบาะไฟฟ้าคนขับมีให้8ทิศทางฝังแอร์แบ็กไว้ให้ด้วยเพิ่มความปลอดภัยอย่างแน่นอนนะฮะ มีระบบ Memory Seat ให้อีก2ตำแหน่งครับสำหรับเบาะไฟฟ้านะฮะกระจกออโต้4ไฟฟ้า4บานออโต้ของคนขับ1บานนะฮะปรับพับไฟฟ้าใช้งานง่ายนะครับคล่องตัวกระฉับกระเฉงแน่นอนกับ Honda Accord คันนี้นะฮะเอาภายในภายนอกประมาณนี้เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันครับ เอามาถึงฝากระโปรงเปิดมาคือห้องเครื่องยนต์ครับเดี๋ยวผมจะให้ดู น็อตฝากระโปรงคันนี้พูดตรงๆแล้วก็พี่ตามที่คุณเห็นเลยมีการถอดเก็บงานมานะฮะแต่ผมบอกเลยว่าชิ้นส่วนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแน่นอนนะฮะ บอดี้เดิมนะฮะเดิมแห้งนะให้ดูแบบนี้เลยแต่วันที่มาซื้อเราจะคลีนนิ่งสปาให้ใหม่นะครับ เรามองเข้าไปเห็นชัดด้วยเห็นไหมเลขเครื่องครับ มองง่ายเลยนะสำหรับ Honda Accord นะครับ 2.0 ตัวนี้ สวยงามเนียนแห้งมาก นะฮะเดิมสนิทนะครับ ใครที่หาอยู่จัดได้เลยนะครับ ราคานี้เลยนะ 127,000 บาทค่างวดประมาณ 12,000 เท่านั้นเองคุณผู้ชมผ่อนได้สูงสุดถึง 7 ปีเต็ม ถ้าใครชอบนี่เบอร์โทรด้านล่างโทรหาน้องพิกได้เลยนะครับหรือว่าสะดวกคุยกับเซลล์ท่านไหนอยู่ลองเสนอเขาดูนะว่ารถ Accord ทะเบียน 5509 สนใจมากเลยนะครับยังไงผมฝากไว้ด้วยนะใช้เงินออกรถเพียง 999 บาทไม่เก็บเพิ่มเติม นะครับใช้เท่านี้เลยเครดิตดีฟรีดาวมีบริการส่งไฟแนนซ์เซ็นให้ทั่วประเทศด้วยนะครับจัดได้เต็มนะครับผมบอกเลยว่าดีๆแบบนี้มีที่ Perfect Car แน่นอนนะฮะ ลาไปด้วยกับ 2.0 ภาพรีสอร์ทสวยๆ Accord 2.0 EL ปี 2017 เลขไมล์ 147,000 โลกับราคา 727,000 บาท ค่างวด 12,000 เท่านั้นเองสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ